สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะครับ
เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเช็คเสียงนิดนึงนะฮะ วันนี้เลิกดีนะฮะ
ได้ยินค่ะได้ยินชัดค่ะ
ชัดๆนะลูก วันนี้น้าแป๊ะส่งมอบความสุขรัวๆนะฮะสามคันรวดเลย
อืม
นะฮะสามคันรวดเลย จากฟาร์ม MU-X นะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เอาคันแรกเลยนะฮะคันนี้เอ่อเป็นรุ่น MU-X เอ่อ หนึ่งจุดเก้า Ultimate Ultimate ตัวท็อป สองพันเก้า นะครับ
โอเค
สีขาวมุกนะฮะอันนี้แต่งเอ่อโดยเจมส์เรซิ่งนะฮะน้ากมลการยางนะครับไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ หล่อเลยนะฮะยาง ยางเน็ตเอ่อยางเนตโตะนะฮะ
ยางโตโยค่ะโตโย
เอาจะโทษโทษยางโตโย่คนละคันอันนี้ยางโตโย่นะฮะเอ่อล้อแม็ก ที สามเจ็ด Pro Max ดำมันเงานะครับหยอดแดงนะครับ โตโย่นะครับ อันนี้เป็นดำมันเงานะฮะมันมีหลายแบบหลายสีนะฮะดำด้านก็มีแล้วแต่ชอบเลเซอร์ สีขาวก็มี และอันนี้เอ่อโช้คนะฮะโช้ค Profender โช้ค Profender นะ
โอเคอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเนี่ย
เดี๋ยวทีมงานกำลังมุดกล้องเข้าไปอยู่ครับ
นี่ นี่นะคะ
เดี๋ยวไปข้างหลังจะเห็นครับ
โอเค สเต็ปโหดๆอันนี้โหลดเท่าไหร่คะน้าแป๊ะ
หน้านิ้วครึ่งฮะ หน้านิ้วครึ่งหลังสองนิ้วอันนี้
อืม
เอ่อรัดด้วย คิ้วนากมลนะครับดำด้านนะครับ
งานสวยนะคะของร้านนะ
งานสวยงานของนากมลนี่จะแนบจะเนียนนะครับ
ใช่เข้ากับสรีระรถด้วย
แล้วก็ แล้วก็ไม่ใหญ่เทอะทะ
ใช่
ครับ หน้านิ้วครึ่งนะฮะ อันนี้ใส่เนี่ย พอดีพี่นางสั่งเลย Kevlar ที่นากมลนะครับ
ชอบกระจก Kevlar นะคะตอนนี้
เข้าความจบ Kevlar
สวยน้ำมนต์ดูอยู่
สวยเลย
morning ครับน้าแป๊ะ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับนากมล <laughs> ฝากกดไลค์นะครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้านะฮะอันนี้สวยเลยฮะหล่อๆเลยเอ่องานแท้นะครับของนากมลนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ ก็ยางโตโย่นะฮะเอ่อดำมันเงาโปรแม็ก หยอดแดงนะครับ แล้วก็คิ้วหลังลงสองนิ้วนะฮะมีหลายคนถามทั้งน้าถามทั้งผมว่าถามทั้งน้าแปะว่ากับน้ากมลว่านั่งเจ็ดคนแล้วเนี่ยจะติดหรือเปล่าถ้าไปโหลดมาไม่ติดนะครับ ดียิ่งขึ้นนะอีซูเกาะอยู่แล้วว่าโหลดเข้าไปนิ้วครึ่งหน้าหลังสองนิ้วเนี่ยเกาะมากขึ้นเข้าโค้งได้เป็นร้อยครับ
ตรงนี้กำลังมาแรงเนาะ
มาแรงครับทรงนี้แต่ต้องน้ากมลเป็นคนทำนะครับจบ
มาแรง
รอๆครับ
นะนารับจบนะคะ
รับจบครับแต่ได้โค้ดด้านหลังหน่อยลูก เนี่ยจะเห็นโช้คนะฮะ ข้างหลังเนี่ย ซับแข้งนะฮะ ปรับได้แปดระดับข้างหน้าสิบหกระดับ
ก็ประมาณนี้
handmade นะฮะน้าดูแลเองทุกช็อตนะฮะ ติดตั้งใส่ล้อนู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ
วันนั้นไลฟ์กับน้าไปรอบหนึ่งแล้ว
ทรงสวย
แล้วก็อ่าอันนี้อันนี้เป็นงานอ่าอ่าลายเซ็นน้านะเคมเรสซิ่งนะครับ
ลายเซ็นนะ
ลายเซ็นน้าเคมเรสซิ่ง
ออกจากร้านนะต้องมีโลโก้มีสติกเกอร์ใช่ต้องมีใช่
ต้องมีอันนี้ครับ ต้องมีติ๊กเกอร์นี้ครับของแท้และแน่นอน แย่เล่นนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ คาดเอวนะฮะ ของมาซาโต้มาซาโต้นี่จะ กระทัดรัดแล้วเข้ารูป เหมือนใส่คิ้วเข้าไป
ใช่คาดเอวหลังสวยเนาะ
คาดเอวฮะ แล้วก็ เอ่อของมาซาโต้นะฮะ การลอยท้าย
เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆหน่อย แล้วแป๊ะเปิดเปิดฝาท้ายก่อนแล้วกัน
จะ ได้ อันนี้ไฟฟ้านะ ตัวนี้ไฟฟ้านะครับ นี่ไอ้การลอยท้าย
นะคะงานสวย
งานสวยแนบเนียนครับ เนี่ยที่ไปเปลี่ยนกับน้ามาคืนหมดทุกอย่างนะครับ ของเดิม เอาไว้ใส่ได้นะฮะ แล้วก็เสริมพอดี เสริมของมาซาโต้อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ คิ้ว Kevlar
นี่
เดี๋ยวป้ายเดี๋ยวขอบป้ายทะเบียน
ตรงขอบกับป้ายทะเบียนเป็น Kevlar
จะเข้าอ่ะของน้านะฮะเข้ากระจก
ใช่ สวยมาก
อ่าลองน้องลองโค้ดรอบเลย
น้าแป๊ะคะมีลูกค้าถาม
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แบนสวัสดีทุกท่านนะครับ
สนใจอยากได้แต่งครับ ติดต่อได้ทางไหนครับ
ติดต่อน้าได้ที่เบอร์นะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม นะครับ หรือที่เฟซบุ๊กนะ inbox ได้นะฮะตามหน้าเพจที่ สุธิรักษ์แปะสศิวิรักษ์นะครับ เฟซบุ๊กนะแปะนะครับ inbox มาได้เลยตอบตอบทยอยตอบนะฮะยังไงช้านิดนึงพอดีส่งมอบความสุขอยู่วันนี้สามคันรวดเลยครับ
ถ้าด่วนโทรได้เลยนะคะ
ถ้าด่วนโทรได้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวพาน้าแป๊ะไปชมเจ้าของคุยกับเจ้าของรถกันดีกว่า
เจ้าของรถ อ่านี่คุณคุณนาง
โอเค เดี๋ยวขอคุยกับเจ้าของรถหน่อยค่ะ
คุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยืนฝั่งนี้เลยค่ะ
เพิ่งเจอตัวจริงนะฮะ เจอแต่
โทษทีนะคะเดี๋ยวพี่คะถือไมค์หน่อย
ในออนไลน์ เจอแต่ใน inbox นะครับ เออเชิญพี่ผู้ชายด้วยเลยครับ
อ๋อ
ได้ได้
เออตัวเล็กด้วย
มากันครอบครัวหลายคนเลยวันนี้หลายท่าน
ใช่ค่ะพอดีให้แบรนด์พามา
ยินดีฟาร์มเอ็กยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับอ้าวคุณพ่อเชิญด้วยก็ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งค่ะ พ่อวางไก่ก่อนก็ได้
รถถูกใจนะพี่นาง
ถูกใจมากเลยค่ะน้าแป๊ะสวย เพราะว่า
สวย
น้าแป๊ะสั่งอะไรก็ได้ค่ะ ตอนแรกตอนแรกไม่ได้สั่งคิ้ว ไม่ได้สั่งคาดเอว
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ก็ไม่ได้สั่งนี่น้าแป๊ะเพิ่งเอามาติดให้ใหม่สดๆร้อนๆเลยเพิ่งเห็นน้องมาติด
ครับเดี๋ยวนี้ทีมงานเป็นหมดครับ
ค่ะ โทรสั่งปั๊บโอนเงินน้าแป๊ะจัดให้เลยค่ะ
อันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกไหมคะ
เพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะ
เพิ่งเจอตัวจริงนะฮะ
ค่ะ ส่วนมากก็ทักคุยแต่ใน Messenger
อ่าอยู่
แต่ว่าน้าแป๊ะ โอ้โห
เป็นเพื่อนสมาชิกอยู่ใน
อยู่ใน
วี เอ็กซ์ Family ใช่ไหมครับอ๋อ
อีซูซุใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนน้าแป๊ะด้วย แล้วนากมลด้วย ก็เลยติดตาม
อ๋อติดตามน้ากมลด้วย
ใช่ค่ะ
นี่น้ากมลก็ดูอยู่นะครับเนี่ย
ก็เลยเห็น ก็เลยเห็นในนากมลที่ว่านากมลไปแต่ง เหมือนตัวกระจกข้าง เห็นของนากมล
อ๋อใช่
ค่ะ
วันนั้นพอดีไปแต่งกำลังจะกลับพอดีพี่นางเห็น
ค่ะ พอเห็นก็เลย
วันนั้นไปทั้งหมดสี่คัน
สี่คันค่ะ
แต่ทยอยปล่อยส่งมอบความสุขไปบ้างแล้ว
ค่ะ ก็เลย
เป็นไงรถถูกใจนะครับ
ถูกใจค่ะถูกใจมากเลย ล้อ
สอบถามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะชำระเงินก่อนมารับรถด้วย
อ๋อไว้ใจน้าแป๊ะเลยค่ะเพราะว่าพอดีโทรหาเพราะว่าเนี่ยจองรถมาสามเดือนยี่สิบเจ็ดวัน <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะได้ตอนแรกจองตัวอ่า Elegant ใช่ค่ะพอเป็น
อ๋อเปลี่ยนรุ่นนะฮะเปลี่ยนรุ่น
Smart ก็เลยมันลด option ไป
เดิมทีเดียวเนี่ยขออนุญาตนิดนึงเดิมทีเดียวที่นางจอเป็น
ใช่ ค่ะ
Elegant
ค่ะ
ปกติสีขาวมุก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอดีข้ามรุ่นเลย
ค่ะ
รุ่นนี้จะเพิ่มเงินอีกแต่ว่าได้ครบทุกอย่างนะฮะ
เพิ่มเงินอีก ได้ครบ
อันนี้เป็นตัวท็อปของพันเก้าก็เลยเปลี่ยนแล้วมารอนิดนึงนะฮะครับ
ค่ะ เพราะว่าติดต่อน้าแป๊ะนี่น้าแป๊ะตอบโจทย์ทุกอย่างเลยอยากได้อะไร บอกน้าแป๊ะน้าแป๊ะจัดให้
เอออยู่มาจากไหนนะครับ
<laughs> มาจากโคราชค่ะ
อ๋อโคราชพอดีพี่แบรนด์ก็แนะนำมา
ใช่ค่ะแบรนด์แนะนำมาแบรนด์ก็ใช่น้องชายบ้านอยู่ติดกันเลย
วันนี้มาด้วยนะครับ
<laughs> เพราะว่าเห็นของแบรนด์แล้วถูกใจแล้วคือติดต่อเซลล์หลายคนแล้วแล้วว่าดูแล้วเอ่อของแถมน้าแป๊ะถูกใจมากก็เลยเขาถามว่าอย่างที่โคราชก็มีใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ออกก็เลยมาออกที่รถที่กรุงเทพ
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
จำน้องแคทได้เลย
จำน้องแคทได้ค่ะเพราะน้องแคทเป็นมือกล้องแล้วแบบจะ
น้องน้องทีม มือกล้อง
ขนาดขนาดไม่เจอหน้าน้องแคทน้องแคทจะมาถ่ายอย่างที่ไปของน้ากมลก็จะถ่ายทุกคนเลย
ลูกสาวสวยไหมครับสวยไหม
สวยค่ะ
ครับ
น้องบริการดีเมื่อกี้น้องแนะนำไปแล้วค่ะ
โอเค นี่เดี๋ยวนี้น้องๆที่รุ่นลูกแล้วครับ
<laughs> นี่ก็เหมือนกันหนูก็แก่ละ
ทีมงาน จะไม่ทำคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
ครับ ถูกใจนะฮะ
ถูกใจมากเลยค่ะเดี๋ยวดี
ดีใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายที่รถอีกทีเดี๋ยวเชิญไปอีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวพี่นางรอสักครู่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่นางนิดนึงฝากเพื่อน
เดี๋ยวฝากฝากอะไรหน่อยไหมครับ
ค่ะ
สมาชิกที่กำลังสนใจรถอยู่นิดนึง
ค่ะ
ฝากให้เพื่อนสมาชิกหน่อย
เพื่อนสมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะรถ Isuzu Mu X หรือว่า Isuzu นะคะติดต่อที่น้าแป๊ะได้ค่ะส่วนไลน์และเบอร์โทรเดี๋ยวให้น้าแป๊ะบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านี่พี่แบนนะพี่แบน พี่แบนพี่แบนสวัสดีพี่แบน พี่แบนนี่ออกไปปีอะไรนะปีแล้วหรือปีหรือต้นปี
เมื่อเดือนพฤษภาพฤศจิพฤศจิ
พฤษภาอ๋อแนะนำพี่นางมาด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออยู่บ้านใกล้กัน
ครับบ้านติดกัน
ตอนพี่แบนออกเป็นเอ่อ Active
อ่าแอคทีฟครับ
เอ่อ เอฟ ซี ที่ไหนนะฮะ
โคราชครับ
โคราช เอฟ ซี น้าเหมือนกัน
อ่า
อันนี้แต่งเต็มเหมือนกัน
โคราชเยอะเลยบอกเลย
พี่แบนนี่แต่งเต็มเหมือนกัน
<laughs> ครับ
เอฟ ซี น้าเยอะครับ แล้วขับไปแล้วโอเคนะ
ครับ โอเคครับ
เรียบร้อย
สวยเลย
ได้ได้
ช่วงล่าง
นึบนึบเลย
เมื่อเมื่อกี้มานั่งเต็มเจ็ดคนที่นั่งวิ่งสบายเลยครับครับ
ไม่ติดนะ อ๋อแต่งพี่นางทำเหมือนกับพี่แบน
ใช่ใช่ครับทำ step นี้
นิ้วหน้านิ้วครึ่งหลังสองนิ้วใส่
ใช่ครับ
Profender
ครับ
สเต็ปโหดเหมือนกัน
ขับสเต็ป
สเต็ปร้านนะ
สเต็ปเลย
<laughs>
แต่น้าน้าจัดให้เรียบร้อยอยู่แล้วครับ
วิ่ง ครับ
ยังไงพี่มีอะไรไปหาน้าได้ครับของผม
ครับ
ครับ
หรือพาลูกค้ามาหาน้าแป๊ะอีกได้นะคะ
ได้ได้เดี๋ยวขอบคุณครับพี่แบนเดี๋ยวพบกันนะฮะเดี๋ยวพบกัน
ขอบคุณค่ะ
เอาดูคันนี้เลยไหมดูคันนี้อ่ะคันที่สองนะฮะ Active เอ่อพอดีเพื่อนสมาชิกยังไม่มานะครับ Active เนี่ยเอ่อตัวนี้ตัวเป็นสีเอ่อเงินโบฮีเมียน แต่ราคาปรับขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นน่าจะหนึ่งหนึ่งสามสี่นะผมจำผิดนะเพิ่มมาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท คือ Active เนี่ย Luxury Elegant นะหน้าประชาสัมพันธ์เลยเพิ่งขึ้นเมื่อวานนะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพราะว่าต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นนะฮะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยไม่ได้ขึ้นเลยทาง Isuzu ก็เก็บเอาไว้ตลอด ตอนนี้ต้องราคาต้องปรับแล้วนะฮะเอ่อ Active Luxury เอ่อ Elegant นะฮะ ขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเป็น Ultimate นะฮะ หนึ่งจุดเก้า สามพัน สามพัน โฟร์ wheel ขึ้น สองหมื่น บาท ครับ
ก็ยินดีกับลูกค้าที่จองไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ราคาเดิม แล้วก็ถ้าเกิดจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยังไงก็ลดได้คุ้มค่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่น้าแป๊ะก็จัดหนักจัดเต็มนะฮะเรื่อง
ใช่ ของแถมคุ้มแน่นอน
เอ่อของแถมส่วนลดประกันชั้นหนึ่งนะฮะ
โปรโมชั่นใช่ค่ะ คุ้มแน่นอน
ของเรานี่ให้เป็นประกันวิริยะเลยฮะซ่อมห้างแบรนด์เนมนะครับ
ถึงราคาจะเพิ่มก็ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะได้รับ
เอาสีขาวมุกเพิ่มเหมือนเดิมนะฮะหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพันบาทอ่าดูนะ เอ่อ ขอกุญแจหน่อยครับ เดี๋ยวแล้วสักครู่นะครับ
เดี๋ยวพาชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะแป๊ะจัด
คันนี้คันนี้ไม่ได้ใส่ล้ออะไรนะครับ
อะไรให้ลูกค้าบ้างใช่ คันนี้เดิมๆเนาะ
อ่าเดิมๆแต่ว่าอันนี้เอ่อ Active เนี่ยตรงนี้เป็นกระจกธรรมดา แต่อันนี้ลูกเอ่อเพื่อนสมาชิกสั่ง
ลูกค้าติดตั้งเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเป็นเอ่อกระจก มองข้างนี่เอาตัวท็อปมาใส่เลยเหมือน Ultimate เลย
พี่แป๊ะคะคุณเอียงตอนนี้มี มิวเอ็กซ์ สีขาวมุกที่ไม่ต้องจองไหมครับทักทัก inbox มาสอบถามนะแป๊ะได้นะคะ
เดี๋ยวถ้า inbox มาได้เลยนะ เดี๋ยวน้าแป๊ะเช็คให้อีกทีนะครับ ที่ฟาร์มเนี่ยรถเยอะนะครับ ไม่ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วไป ถ้าเป็น Elegant นะแป๊ะจำไม่ผิด Elegant สามพันสีเงินโบฮีเมียนเนี่ยมีรถเลยครับ
ใช่และหลายบางรุ่นมีรถเลยนะคะเดี๋ยวเช็คให้อีกทีนึง
ครับ ครับ อันนี้มีเอ่อสั่งอันนี้ เบาะนะฮะ เบาะเป็น เหมือนกับตัวท็อปนะครับ
ค่ะเป็นเบาะหนังนะคะ
เบาะหนังนะฮะ
เดินได้สวยงามเนาะแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น
สวยงามฮะ ใช่ แล้วก็กล้องนี้นะแป๊ะก็แถมให้
กล้องหน้ารถนะคะ
กล้องหน้ารถพร้อม memory card นะฮะ
ได้ทุกคันแน่นอน
สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว inbox มาสอบถามนะแป๊ะได้เรื่อยๆนะฮะ
แล้วก็ จุดถัดมานะคะ ก็จะเป็นจอ Android เก้า นิ้วนะคะ
จอ Android เก้า นิ้ว อันนี้ให้จากกับเราจากฟาร์มนะฮะจาก
ใช่
Isuzu Metro นะฮะ ของเรานะครับครับ
น้าแป๊ะจัดให้นะคะ แล้วก็จะมี
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถ มิว เอ็กซ์ โดยเฉพาะนะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวปุ่ม multifunction นะคะ สามารถใช้งานร่วมกันได้เนาะ
อ่ามันดีใช่ ใช่ครับ เพราะรุ่นนี้ปกติมาไม่มีนะลูก
ใช่ เป็นพวงมาลัยธรรมดา
อ่า แล้วก็พรมหกดีนะฮะ ปูทั้งคัน
ใช่ คันนี้ลูกค้าก็เลือกสีดำล้วนนะคะ
ดำดำล้วนฮะ
ใช่คุมโทนสวยงาม
อ่า ถ้ากระจกมองข้างจะได้ ดีเหมือนกับตัวท็อปเลยฮะ
สี piano black นะคะ
แผงแผงข้างประตูด้วยฮะ ใช่ เสริมความหล่อเข้าไปแต่อะไรนี้เพื่อนสมาชิกไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็ก นี่ฮะ
ลูกค้าแจ้งว่าทักไปแล้วนะครับ
อ๋อเดี๋ยวตอบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตอบเดี๋ยวส่งมอบแล้วขออนุญาตต่อครับยินดีและดีใจมากครับ
เดี๋ยวส่งมอบรถเสร็จนะ
เดี๋ยวให้น้องโพสต์เลยนะ
อันนี้ก็จะมีตัวสครับเพจกันรอย ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่เจมส์พี่อดิศรนะฮะพี่พี่เติ้ลนะฮะ ชัดชัยนะฮะพี่ทุกทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับคันของพี่นางนะครับก็คือคาดเอว อ่าอันนี้คาดเอวนะฮะอันนี้สีเดียวกับตัวรถเห็นไหมฮะอันนี้สีเงินก็คาดเอวสีเงิน
งานเหมือนมากค่ะสีเหมือน
ครับสีจะไม่เพี้ยนนะฮะของของมาสโต้
ใช่สีไม่เพี้ยนเลย
แล้วก็การลอยท้ายนะฮะ
ระบายท้ายด้วยนะคะ
การลอยท้าย
เหมือนคันเมื่อกี้เลย
by อีซูเมโทนะฮะน้าแป๊ะจัดให้นะครับ ฟาร์มิวเอ็กนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถ มิวเอ็กเลยนะครับเรามีทีมงานนะฮะ ของเรามีสำนักงานใหญ่นะฮะงามวงวานแล้วก็ของน้าแป๊ะหัวลำโพงนะฮะดูแลอยู่แล้วก็ที่ราชพฤกษ์ แล้วก็ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์มีเปิดด้านหลังเนี่ยนะฮะข้ามซอยนิดนึงเป็นศูนย์ซ่อมสีและตัวถังมาตรฐานอีซูซุโรงงานเลยครับ
โอเค
ไม่มีเพี้ยนครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคันนี้
เดี๋ยวไปดูคันที่สามดีกว่า
เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง อันที่สามที่เพื่อนสมาชิกอยู่ครับ
ก็กำลังอธิบายวิธีการใช้งานอยู่นะคะ
อ่า อันนี้น้องบอลกำลัง ให้รายละเอียดอยู่นะครับ
ใช่
อ่าน้องอ้อมมาด้านนี้อันนี้สีเงินเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็
เป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหมคะน้าแป๊ะ
รุ่นเดียวกันฮะคล้ายๆกันไม่ได้ไม่ได้อันนี้เหมือนกันโคมอกดี
พรมสีดำ
กล้องจอ Android นะกล้องมองถอยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะฮะดีใจนะฮะที่ได้มาพบกันอีกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะครับ ถึงแม้น้าอายุเยอะยังสู้อยู่นะครับ ยังสู้อยู่นะครับ ยังอยากส่งมอบความสุขอย่างต่อเนื่องให้กับเพื่อนสมาชิกนะฮะทัก inbox มาได้ตลอด
ช่วงนี้รถมาเร็วด้วยนะคะ
ใช่ครับ เอ่อไม่ช้านะครับ ช่วงนี้ไม่ช้าแล้วนะฮะช่วงนี้รถไม่ช้านะครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของรถคันนี้กันดีกว่า
อ่า อ๋อตากล้องมาแล้วครับอันนี้ทีมงานนะนี่ตากล้องนะครับนะฮะนี่น้อง
สาวคนเล็ก สาวคนเล็ก
น้องวอร์มนะครับนี่ทำงานหลังบ้านนะครับแล้วป้าก็มีน้องๆคอยช่วยนะครับ
ลูกสาวคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็กครับ ไม่รู้ข้าวกินมั้งเลยนะ
แล้วตอนนั้น
อ่าสวัสดีครับ
พอดีรอคนนี้ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ รถถูกใจนะครับ
โอเคอยู่ค่ะ
มามาตั้งแต่เช้าเลยครับ
มาไกลมาก
มา
ลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรคะ
อันนี้กำลังไลฟ์ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ไม่ครับไม่
รบกวนสอบถามนิดนึงนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเออครับ
ได้ได้ มาจากขอนแก่นค่ะ
สอบถาม
เมื่อคืนเราออกมาเที่ยงคืน
มาจากขอนแก่นเลยนะคะ
โอ้ มาถึงกี่โมงครับ
อ่าหกโมงพอดีหกโมงตรงเด๊ะ
โอ้สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีขอสัมภาษณ์นิดนึง
พี่ก็สัมภาษณ์หน่อย
ครับ
สัมภาษณ์หน่อยนะคะ
พี่พี่อะไรฮะขอสัมภาษณ์หน่อย
อ่ะถือไว้
อีทครับ
พี่อีทนะฮะ
ครับผม
พี่อีทกับพี่
พี่นกค่ะ
พี่นกนะฮะมาจากจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ใช่
ครับ
เห็นเช้าไลน์บอกน้าแป๊ะว่าถึงแล้ว
ถึงแล้ว
พอดีน้าแป๊ะลงทางด่วนพอดีกำลังจะถึง
เอ่อนั่งรถไฟมาครับ
อ๋อนั่งรถไฟมา
มันเพราะว่ามันสะดวกกว่ากัน
เออมาถึงกินกาแฟทานกาแฟอยู่ตรงข้างประมาณกี่โมงหกโมงครึ่งเหรอ
กินกาแฟ
หกโมง
หกโมง
มามาถึง
มาถึงหัวลำโพงหกโมงตรง
หกโมงตรงครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ก็เอ่อพี่นกกับพี่อีทใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็เพิ่งเจอตัวจริงกันวันนี้นะครับ
ครับ
ชำระเงินก่อนเจอหน้ากันด้วยใช่ไหมคะ
เจอทาง inbox เออเจอน้าแป๊ะจากไหนครับ
อ่า search จาก
เจอ
อ่าอีซูซุแฟมิลี่อะไร
กลุ่ม
อ๋อ MU-X Family
ขับ อะไร
กลุ่มกลุ่ม
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้ดีใจขอบคุณนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เอ่อไฟแนนซ์ก็ไปเซ็นที่นู่นใช่ไหมฮะเอาของของพี่ไปไปเซ็นที่ขอนแก่นเลย
เซ็นที่บ้าน ใช่ครับ
ต้องไปถึงบ้านเลย
รับราชการป่ะครับ
ราชการครับครับ
ใช่ เจอน้าแป๊ะที่ฟิลแล้วก็ทักมานะฮะแล้วก็แล้วก็จองกันทางออนไลน์นะครับ
ครับผม
ออนไลน์ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็ออนไลน์
ทำไมพี่ถึงเลือกกล้าโอนเงินให้ทั้งๆที่ไม่เจอนะแปะเลยอะคะ
โอ้ เชื่อใจมั่นใจเพราะว่าดู
เราติดตาม
ดูติดตามดูอะไรอยู่ครับก็
ดูแฟนคลับที่เขาคุยกันใน
เอ่อน่าเชื่อถือน่าไว้ใจงั้นเถอะ
ตัวตัวจริงหนุ่มกว่าในโพสต์ไหมฮะในเพจ
อะไรนะ
ตัวจริงหนุ่มกว่าไหมครับ
รอ ยังดูดีอยู่
น่าจะแข็งแรงอยู่
เริ่มมาฟิตหน่อยครับจะแข่งบอล
แข็งแรงครับ
แต่ว่าดู
เอาหน่อย
มีกิจกรรมหลากหลายแล้วก็เขามีกิจกรรมหลากหลายแล้วก็แฟนคลับเยอะ
อ๋อ ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะบางทีเราก็เข้าไปให้เพื่อนสมาชิกเล่นเกม
ค่ะ
แล้วก็เอ่อมอบของรางวัลแค่นั้นเอง
ครับผม
ดีใจนะไปเซ็นนั่นก็ผ่านไม่กี่วันก็ผ่านแล้วนะฮะ
ครับ
ได้รถก็ไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่นานครับ
ของพี่เป็นรุ่น Active นะฮะใช่ไหมฮะ Active
ครับครับผม
โชคดีนะออกตอนนี้ก่อนก่อนเดือนเจ็ด
ใช่ก่อนราคา
ราคาขึ้นแล้วครับ
ก่อนเลยนะครับ
ราคาขึ้นแล้ว
ก่อนที่ก่อนที่ราคาจะปรับปรับเมื่อวานฮะ
ราคาขึ้นแล้วหมื่นห้า
รุ่นพี่ Active ขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว
อ๋อ พูดอีกหนึ่งหมื่น
ใช่ห้าพันบาท
โอ้
Ultimate เนี่ยคันนั้นขึ้นสองหมื่นครับ
โอ้โห
ขึ้นตามราคาของ
โชคดีค่ะ
ไม่ฮะที่ที่ขึ้นเพราะว่าเราโรงงานอีซูแบกไว้หลายหลายเดือนแล้วครับตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้ไปขึ้นอะไรเลยต้นทุนในการผลิตก็สูงขึ้นนะฮะต้องเห็นใจทางอีซูหน่อยทางโรงงานหน่อยครับ
อืม อืม
ได้รถที่ดีแน่นอนใช่ไหม
เพราะผู้ผลิตก็มาซื้อกับผมมาอีซูมอเตอร์แต่ว่าพี่ก็ได้รถที่ดีๆไปใช้ครับ
ครับผม
และใช้ได้ยาวๆเป็นพี่เป็นเคยใช้อีซูไหมครับ
ครับ ไม่เคยครับ
อ๋อไม่เคยเลยมาจากรถเลยฮะ
ไม่เคย อ่าแรกๆก็โตโยต้าแล้วก็
อ่า
คันที่สองก็ฮอนด้าครับ
อ๋อฮอนด้า
ก็มาเปลี่ยนลองดูค่ายนี้มั่งครับ
เดี๋ยวจะลืมเลยฮะ
ไม่ผิดหวัง
จะจะจะแบบจะโอ้โหลุงนี้ซื้อ Isuzu Mu X นานแล้วครับ
ครับผม
ครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ครับผม
มีอะไรก็แนะนำแล้วแวะมาได้
ครับ
จะได้เป็นเอ่อเขาเรียกนะแฟนพันธุ์แท้นะฮะ
ครับ
super fan
ครับ
ขอนแก่นนี่กี่กิโลเดี๋ยวขับกลับเลยป่ะครับ
ขับกลับเลย
สามร้อยกว่านะครับ
เอาไม่นานนะฮะ
สามร้อยกว่าอืม
ประมาณสี่ห้า
ไม่กล้าขับเร็วหรอกครับอืม
เอ่อ ถึงก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงครับ
น่าจะสี่นะ
น่าถึง
น่าจะสี่อยู่ครับ
เดี๋ยว ฝากพี่พี่อีทกับพี่นกนะฮะฝากกับเพื่อนสมาชิกแต่มีอะไรฝากไหมครับ
ครับก็ออกที่ศูนย์นี้ก็ไว้ใจได้ครับ ของแถมของแถมก็เยอะครับของแถมเยอะเอ่อดีครับ
เยอะใช่ไหมคะมามาจากขอนแก่น
ครับ
แล้วเรา
เลย
ครับผมดอกก็ถูก
ขอนแก่น
<laughs> ดอกก็ถูก
ดอก ดอกเบี้ยถูกไหมฮะ
ดอกเบี้ยถูกครับ
แล้วน้องทีมงาน เอ็ม โอ Finance บริการดีนะครับ
ครับครับครับผมก็โอเคครับผม
ครับดีใจครับดีใจเพราะว่าน้าแป๊ะก็ทำคนเดียวไม่ได้แต่มีทีมงานช่วยกัน
ครับผม ครับผม
support ลูกค้ามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เพื่อนสมาชิกและให้พี่อีทกับพี่นกวันนี้ดีใจที่ได้พบตัวจริงนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยังไงเอ่อเดี๋ยวน้าแป๊ะถ่ายรูปด้วยแล้วก็ส่งมอบนะครับ
ครับ ครับผม
ฝากฝากฝากเอ่อสวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดี
ครับ ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ครับ
เดี๋ยวก็ให้น้องๆโพสอีกทีนะครับ สามคันนะฮะ
โอ้วันขายดีเนาะ
มีครับมีอยู่ในฟาร์มอีกครับซ้ายมือนะฮะน้องแคทโพสนิดนึงก็ได้ข้ามไปทางนู้นนะครับ
อืม อ่า
เราส่งมอบ เรื่อยๆฮะเกือบทุกวันครับ ได้รถเรื่อยๆ มีเจ้าของรถคงมาแล้วคันที่สองครับ
อืม
เออ
ไม่ ไม่แกส่งมอบอยู่
เชิญเลยไหม
เดี๋ยวเดินไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเดินเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
สวัสดีครับ
ใช่รอไหว้ศาลอยู่
รอลูกค้าป่ะ ไปเจอพี่เล็กเนี่ย สวัสดีพี่เล็กเชิญหน่อยครับ พี่เล็กเชิญเลยครับ
เอาถ้า
พี่เล็กเชิญเลยครับ
ถ้า ถ้าถ้าแนะนำลูกค้าให้เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีค่าแนะนำไหม
อ๋อมีเดี๋ยวมีให้อยู่แล้วครับ
โอเคครับ
อ่าสวัสดีครับ สัมภาษณ์นิดนึงนะครับพอดีออกกล้องพอดี ได้เลยสวัสดีทีอ่าไม่ มาอยู่ที่ เอ่อวอร์มฝากเอาไมค์ให้หน่อย ไมค์ไมค์ อ๋อนู่นนู่นนู่น อ่าอ่านี่อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ อย่างนี้ได้เนาะ
ได้ได้ พอดีเราสดๆเลยนะฮะไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย
ครับ <laughs> โอเค
คุณเจอพอดีอันนี้ของพี่คันที่สองเลยครับ
ครับ
วันนี้เลิกดีฮะสามคันรัวๆมอบความสุข
อ๋อวันนี้ปล่อยสามคัน
ครับอันนี้พี่
ครับ เล็กครับ
พี่เล็กนะฮะ
ครับ
ก็เพิ่งเจอตัวจริงวันนี้
ใช่ก็คุยกันเยอะ
เจอนะแป๊ะในในไหนนะครับ
<laughs> ก็คือเข้าไปในกลุ่มครับเข้าไปในกลุ่ม Mu X Family ครับแล้วเขาก็ไปดูว่าเออเขาก็แนะนำมา ว่าเออเนี่ยลองคุยกับสองท่านพอดีเออก็ดูแล้วเอ้ยน้าแป๊ะน่าจะใกล้ผมสุดอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะมาคุยกับน้าแป๊ะก่อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมีก่อนหน้านี้ก็มีดูมาบางโชว์รูมแต่พอแบบดูเงื่อนไขแล้วแบบยังไงก็สู้ที่นี่ไม่ได้ เงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดการแนะนำต่างๆเนี่ยครับโอเคกว่า
ของของผมชัดเจนนะฮะ
อ่าชัดเจนคือบอกรายละเอียดแล้วก็เรื่องกำหนดรับรถบอกชัดเจนว่า
ไม่นานไม่นาน
เออว่าไม่นานก็คือเอ้ยอยู่ในช่วง period นี้ก็คือได้ใน period นี้จริงๆใช่ครับ
เดี๋ยวบอกนิดนึงเอาของพี่เล็กนี่เป็น Active นะฮะ Active หนึ่งจุดเก้า พี่เล็กซื้อตอนก่อนเมื่อวานนี้โชคดีแล้วครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับ
เอาขึ้นเลย
ขึ้นแล้วครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อ๋อขึ้นอีก
ขึ้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทถ้าเป็น
มี มี
Ultimate สองหมื่นเลยครับ
อ๋อมีมี option เพิ่มไหมครับหรือว่าไม่เพิ่มเลยอ๋อ
ไม่มีอะไรครับขึ้นเพราะว่าเออโรงงานแบกราคาไว้นานแล้วตั้งแต่โควิดนะฮะอันนี้น่าเห็นใจเหมือนกันยังไง
อ๋อ ครับ ใช่
ฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับแต่ว่าสมรรถนะของรถและความคุ้มค่ากับราคาถ้าซื้ออีซูซุทุกรุ่นของเราโดยเฉพาะคือนะก็ยังคุ้มค่าอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ของของพี่เล็กนี่เป็น Active ก็สั่งอันนี้เป็นกระจกมองข้างโรงงาน
ครับก็คือเปลี่ยน
เปลี่ยนนะฮะ
เปลี่ยนกระจกมองข้างไป
ของพี่พี่เล็กอยู่ เอฟ ซี ที่ไหนนะอยู่แถว
พระรามสองครับมาจากพระรามสอง
พระรามสอง มาจากพระรามสอง
ครับใช่ครับ
มาออกวันนี้ก็เลิกดีนะฮะ
<laughs> ใช่ดูเลิกมาแล้วเออ
นี่เพิ่งลงจากแท็กซี่มาเลยนะครับ
เพิ่งลงจากแท็กซี่สัมภาษณ์เลย
วันนี้มากี่ท่านฮะ
<laughs> มาก็เอ่อประมาณผมมาห้าครับก็คือมีแฟนแล้วก็มีพี่สาวมีลูกมา
อ๋อ ทีมงานนะแป๊ะก็ไปดูแลที่บ้านเลยใช่ไหมฮะเซ็นไฟแนนซ์
อ๋อผมซื้อเป็นซื้อสด
เอาโทษซื้อสด
ซื้อสดอยู่แล้ว <laughs> ใช่ครับ
ซื้อสด ซื้อสด
เออก็คือโอนมาเรียบร้อย
ซื้อสดนี่โอนหมดเลยนะฮะ
โอนหมดเลยครับ
โอนหมดเลยยังไม่เจอกันใช่ไหม
ใช่ครับก็คือไว้
โทษนะมีหลายราย
ไว้ ไว้ใจครับก็คือคุยกันแล้วไว้ไว้ใจก็โอนโอนหมดเลย
โอนหมดเลย
กล้าโอนเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แต่งเพิ่มนี่ก็แต่งหลายอย่างนะครับ
ล้านเนาะ
อ๋อใช่ครับ
ก็โอนมาเรียบร้อยนะแป๊ะก็จัดเต็มเรียบร้อย
ครับ
รถก็ก่อนส่งมอบเราจะ พี ดี เอส เราจะตรวจสอบแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อย
เออสวยเลยครับ ตอนแรกกะจะมาดูก่อนเอ๊ะยางแบบโอเคหรือเปล่าแต่พอมาดูเออยางก็ โอเคอยู่นะ
ถ้าเป็นถ้าเป็น Active นะฮะขอบสิบเจ็ด
อืม
ถ้าเป็น Active
แต่ถ้าสิบแปดมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ขอบสิบเจ็ด ถ้าเกิดใส่ไปก็จะหล่อขึ้นเหมือนกับคันนี้ฮะแต่วงนอกเท่ากันต่างกันที่วงในแค่นั้นเอง
อืม ครับ ครับผม
ของอันนี้ยางก็ใช้ได้ครับ
ครับ
พูดถึงโรงงานให้มาก็โอเคแต่ว่าเสริมความหล่อเข้าไปอย่างนี้เปลี่ยนโช้คด้วยแล้วแต่ชอบ
อืม
ฮะแต่ใส่นี่ก็หล่อแล้วครับพร้อมแผงข้างนะฮะ
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวพี่ฝากพี่เล็กฝากอะไรกับเพื่อนสมาชิกหน่อยไหมครับอันนี้ผมยิงสดๆไปที่
สนใจ
อ๋อ
Family เลยครับนี่ Family ครอบครัวเรา
โอเคครับก็คือฝากเพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับรถนะครับ มิว เอ็กซ์ นะครับก็ผมว่า น้าแป๊ะนี่น่าจะเป็นตัวเลือกต้นๆนะคืออย่างน้อยเนี่ยดูแลเต็มที่แน่นอนนะครับเรื่องของการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมบางทีถามแบบดึกๆเลยก็คุยกันก็แบบ ให้คำตอบได้ตลอดนะครับแล้วก็ติดตามเรื่องรถเรื่องอะไรให้ตลอดนะครับ
ก็ต้องคอยรายงานครับดีกว่า
ครับ
พี่เล็กยิงมาถามผม
<laughs> ใช่
ผมผมเอ่อตอบก่อนให้ข้อมูลก่อน
ครับ ครับ
เราก็คอยดูแลอยู่แล้วนะครับทุกๆราย
ขออะไรได้ทุกอย่างนะครับไม่เคยขัด
<laughs> วันนั้นทักกันสี่ห้าทุ่มนะครับ
<laughs> ใช่หลายทุกดึกอยู่เหมือนกัน
กำลังนั่งตอบอยู่ครับ
<laughs> ใช่ครับ ยังไงก็ ฝาก อีซูซุเมโทรสาขาหัวลำโพงนะครับน้าแป๊ะ
ฟาร์มิวเอ็ก <laughs> ฮะ
ฟาร์ม เอ็ก ชัวร์แน่นอนครับ
ยังไงขอบคุณพี่เล็กมากนะฮะแล้วเดี๋ยวนะแป๊ะดูแลแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกัน
ครับ ครับผม โอเคได้ครับ
เดี๋ยวโพสต์สักรูปครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ผมครับ
เดี๋ยวน้าแป๊ะขึ้นไปนะครับ
ได้ครับ
ยังไงน้าแป๊ะวันนี้ดีใจนะฮะแล้วมีความสุขมากๆที่ได้ส่งมอบความสุขสามคันรวดแล้วก็มีต่อต่อเนื่องไปนะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะอยากให้น้าแป๊ะดูแลนะฮะ โดยฟาร์ม MU-X แล้วก็โดยน้าแป๊ะอีซูโดยอีซูซุเมโทรนะฮะของเรานะฮะ มีตั้งสี่สาขานะฮะแล้วก็มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังแล้วก็มีอีซูเมโทรออนไลน์นะฮะผู้จัดการต้อมนะฮะนิกรนะฮะคุณนิกรนะฮะดูแลอยู่ แล้วยังไงถ้าเกิดสนใจรถ MU-X อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกระบะก็ขายนะครับ <laughs> ติดต่อนะแป๊ะสอบถามได้ที่เบอร์นะฮะฝากอีกทีนะฮะศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามครับ หรือว่า Facebook ก็ตามที่ยิงไปนะฮะสุทธิรักษ์แป๊ะสศรีมนรักนะครับ ยินดีให้บริการและคำแนะนำกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับยังไงวันนี้นะแป๊ะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพบกันไลฟ์หน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ